สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอป DooRaka เป็นแอปที่ใช้ ร่วมกับโปรแกรม SMLSoft นะครับ แอปนี้จะสะดวก เพราะว่าเราสามารถไปดูราคาตามสินค้าตามชั้นสินค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ การติดตั้งจะไม่เหมือน การติดตั้งแอปทั่วไปนะครับ คือต้องเอาไฟล์มาลงนะครับตัวนี้ ระหว่างติดตั้งเนี่ยมันก็จะฟ้องว่าเป็น แหล่งที่ไม่น่าเชื่อถืออะไรแล้วก็กดอนุญาตไปนะครับ ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อย แอปเราก็จะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับ คลิกขึ้นมากดขึ้นมานะครับ 5B 5 บาท รอ ถ้าเข้าโปรแกรมครั้งแรกมันจะให้ต่อเชื่อม มันจะให้เชื่อมกับฐานข้อมูลนะครับ เราก็ ตั้งค่านะครับ ค่าเหล่านี้ เราหาได้จากไหน เราต้องสอบถาม support นะครับ แต่ละที่ไม่เหมือนกัน เป็นค่า เซิร์ฟเวอร์ เป็นที่อยู่ของเซิร์ฟเวอร์ในวงแลนของเรานะครับ อันนี้ก็เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มาดูวิธีการใช้นะครับ ก็ไม่ยากเลยครับ ถ้าเราจะคีย์โดยตรง เราสามารถคีย์ได้ อย่างเช่น 85015 1951377 ค้นหา มันจะเป็นนมข้นมะลิหลอดบีบอะไรเงี้ย ราคา 22 บาทต่อหลอดเหลือ 0.4 ลัง ซึ่งนี่เป็นวิธีแรกนะครับ ใครที่มีมือถือสามารถ ติดตัวสแกนบาร์โค้ดได้ก็จะสะดวกนะครับ ก็ยิงแล้วมันก็ขึ้นตรงนี้ เราจะค้นหาทันที แต่ถ้าไม่มีก็ใช้ ตัวนี้ก็ได้ครับ กล้องถ่ายรูปของเราในมือถือ เราก็ไปยิงที่บาร์โค้ดของสินค้านะครับ สมมติได้เป็นบาร์โค้ดของสินค้าเรา โอเคครับ ยิงเข้าเรียบร้อยแล้วเป็นข้าวกล้องมะลินินอินทรีย์ เหลืออยู่ 22 กิโลนี่ครับ เราสามารถใช้กล้อง ได้นะครับ ต่อไปถ้าเรา จะค้นหาตามชื่อก็ทำได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่น มรกต เดี๋ยวต้องเปลี่ยนภาษาก่อน มรกตนะครับ น้ำดื่มมรกตน้ำมันถั่วเหลืองมรกต1 ลิตรก็ กดเข้าไปนะครับปึ๊บโอเคครับเหลือ123 ลังอะไรประมาณนี้นะครับ โปรแกรมนี้อาจจะมีบั๊กอยู่นะครับ เวลาใช้ ถ้าเกิดใช้แล้วเปิดทิ้งไว้นานๆแล้วเปิดแล้วค้นหาข้อมูลไม่ได้ก็ลองปิดแล้วเปิดใหม่นะครับ สำหรับ โปรแกรมนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ก็ เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ